สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยินดีรับเข้าสู่ช่องนะครับค่อยบอกจะแล้วเอาอีกแล้วครับ ออกมาว่า ยายสวอีกแล้วสวคือก็คือยายนะสิครับนะ ออกมาทวงเงินกันอีกแล้วครับแสนหนึ่งนะครับไม่ใช่หกหมื่นนะครับแสนหนึ่งสรุปแสนหนึ่ง ไปกดตังค์ให้ที่เขาวงอีกสี่หมื่นอ่ะเอาเป็นว่าสิ่งที่ผมสิ่งที่สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ เอฟ ซี ครับเป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติเป็นเพียงแค่อัจฉริยะนิยายนะครับสี่ ตัวละครทุกตัวสร้างไปเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟัง ใครเข้ามาคอมเมนต์ชื่อบุคคลที่สามนะครับกับผมมารับผิดชอบเนาะ ผมเล่านิทานครับนิทานเรื่องนี้ผ่านมาแล้วประมาณ สองพัน ปี เอฟ ซี ครับนะ ไม่มีอยู่จริงอยู่ในโลกใบนี้ เอฟ ซี ครับล่าสุดนะครับอีวันทองนะครับนะ อีวันทองนะครับได้ออกมาทวงเงินแล้ว แล้วก็มีการทวงเพิ่มอีกสามพันนะค่าลงค่ารถอะไรให้ นะครับค่ารถค่าอะไร นะ เอฟ ซี ตอนนี้ เอฟ ซี ครับสรุปแล้วมันไม่ใช่แค่หกหมื่นนะสรุปมันยังไง สังเกตไหมอีนี่นะครับจะมีปัญหาเรื่องเงินอย่างเดียวเรื่องเงินเป็นหลัก เราก็ไม่อยากให้ยืมนะครับว่าเงินเนี่ยเราต้องเอาไว้ทำบ้าน เพราะเรารู้นิสัยคนครอบครัวนี้ว่ายืมแล้วไม่คืนตังค์อันนั้นแม่มึงนั่นน่ะนะที่มึงพูดอยู่เนี่ยแม่มึงนะสวน่ะมึงพูดเนี่ย นะมึงแม่มึงก็เบ้งมึงออกมานะอีเวน นะครับอุ้มท้องมาเก้าเดือนนี่มึงนี่มึงเอาแม่ออกมาแฉอีกแล้วน่ะ เนี่ยนี่คือสันดานของมึงเข้าใจปะเนี่ย มึงเรามีปัญหาเรื่องเงินอยู่คนเดียวเลยนะอีวันทอง คนอื่นมันไม่มีปัญหาเรื่องเงินเลยพี่น้องกันเดือดร้อนกันก็ต้องยิบยิบยิ้มกันได้ จริงไหมครับเออ แต่มึงมันคิดทุกดอกคิดทุกเม็ด อีนี่ถ้าเอาดอกเอาดอกพ่อเอาดอกแม่ได้มันเอาไปแล้วครับดีเป็นพ่อแม่ นะครับมันก็เลยไม่เอา สรุปออกมาทวงเงินแสนหนึ่งแล้วโอ้ เมื่อวานหกหมื่นวันนี้เพิ่มมาอีกสี่หมื่นสรุปอะไรของมึงฮะอีวันทอง มึงตอบกูหน่อยดิสรุปยังไง มึงนี่โอ้โหกระล่อนปิ้นป้อนไปเรื่อยๆเลยนะครับนิทานเรื่องนี้ เอฟ ซี ครับนะ ปิ้นบิดโอ้โหเมื่อวานหกหมื่นนี่เพิ่มมาอีกสี่หมื่นกูตายแล้ว นะตายแล้วนะ เอฟ ซี ครับตายแล้ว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 นะครับเป็นลูกภาษาอะไรวะนะครับออกมาทวงเงินแม่ ออกมาพูดถึงเรื่องความหลัง นะสี่ อืม เรื่องตัวเองยังจำไม่ได้เลยไปฟังไปฟังคลิปช่องอีบาน อีห่าเรื่องของมึงแท้เนี่ยอ๋อเราจำไม่ได้นะครับพอดีไปดูคลิปของนะแม่อีแม่เหี่ยวย่อนนะครับแม่เหี่ยวย่อนมาก็เลยอ๋อลืมไปว่ามันมีสี่หมื่นที่ไปกดให้ที่ที่เขาเขาวงกตนะคะเออก็เลยครบแสนหนึ่งนะคะเออเราก็เราก็รู้แหละว่าครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่ยืมแล้วไม่คืนเราก็บอกแล้วว่าเราอยากเอาเงินไว้ทำบ้านนะคะก็เป็นเรื่องประจำเลยแต่แบบเนี้ยคือเราก็ไม่อยากจะพูดอะไรเยอะเราก็รู้สึก เราก็อุตส่าห์จะให้สามพันค่าขนของอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะจะให้สามพัน อืม มันนามันโหนกพูดมากเลยมึงเนี่ย นะครับนี่แหละ เอฟ ซี ครับผมบอก เอฟ ซี เลยครับว่าผู้หญิงคนนี้นะครับ มันเป็นยังไงอาการเป็นยังไงกับกับครอบครัวเนี่ย นะครับดูเมียคนส่งพระมีทวงเงินไหม เมียคนส่งพระมีทวงเงินไหมไม่มี นะครับ เมียคนส่งพระไม่มีทวงเงินนะไม่มี นะครับ ไม่มีหรอกครับทวงเงินนะนะครับ นะครับ เอฟ ซี อีนี่เป็นอะไรของมันเนี่ยอยู่คนเดียวเลยเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยไม่ได้เลย นะ วันทองมึงตอบกูหน่อยดิ นะครับ ชอบเอาความหลังมาพูดไอ้ความหลังที่มันพูดก็เป็นเรื่องเงินหลักๆคือเงิน เดี๋ยวมึงตุยไปเดี๋ยวเอาเงินไปให้นะหยอดเหรียญไปให้ให้มึงอมไว้เข้าใจปะ ชิบหายกับพ่อกับแม่นี่มึงยังแบบนี้เลยคือตอนนี้ออกมาด่าพ่อด่าแม่ออกมาด่าแม่ส่วนมากจะด่าแม่นะจะด่ายายคนหนึ่งในนิทานเรื่องนี้หนักนะเพราะอะไรเพราะว่ามันคิดว่ายายเห็นไหมผมบอกแล้วไหมมันคิดว่ายายเนี่ยเป็นคนให้ไอ้ไหลพระนครเนี่ยในนิทานเรื่องนี้ไป ไปยื่นอุทธรณ์ฟ้องต่อในคดีแบะแบะแบะ นะครับเห็นไหมครับแต่เมื่อวานเนี่ยมันอิจฉานะมันอิจฉามันเห็น ยายคนหนึ่งเนี่ย นั่งรถไปกับ ไอ้ไหลพระนครมันก็เลยแบบ โกรธมันโกรธ มันมันมันอิจฉามันโกรธ นะครับผมบอกเลยว่าถ้าครอบครัวเนี้ยนะ ถ้ามีความสุขนะไม่ได้นะมีความสุขไม่ได้ ถ้านักกระตุยนักคนเล็ก นะครับแล้วก็ไอ้ไหลพระนคร มานั่งกินข้าวล้อมวงกันกับครอบครัวเนี่ยกับตากับยายในนิทานเรื่องเนี้ย อีวันทองดิ้นเลย อีวันทองคนนี้ดิ้นเลย เอฟ ซี ครับดิ้นพานพานพานเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมถึงบอก เอฟ ซี ว่าอีวันทองเนี่ยนะครับมันเป็นคนที่อิจฉาพี่น้อง นะครับและในคดีตุ๊กตาในนิทานเรื่องนี้ผมบอกเลยไฟช็อต นะครับไฟช็อตไม่มีอะไรหรอก นะครับอืมน้องสะดุ้งในนิทานเรื่องนี้เห็น เข้าใจปะ เออเห็นว่าถูกไฟช็อต มันก็ช็อตไอ้ตรงปลั๊กไฟที่สะดุ้งน่ะเล่นไอแพดนั่นแหละ เอฟ ซี ครับแต่อีอีวันทองเนี่ยมันปิดบังให้กับลูกคนโตไง โยนขี้คนอื่นไง ทำให้ทุกเรื่องทุกอย่างมันทำให้เรื่องทุกอย่างมันวุ่นวายไปหมดเลย นะครับทำให้เรื่องทุกอย่างมันวุ่นวายไปหมด ปิดบังเพื่อปิดบังลูกสาวคนโตนะครับนะเพื่อโยนขี้ให้กับไอ้คนไอ้คนไอ้คนส่งพระ <laughs> ไม่มีอะไร เอฟ ซี ครับตอนแรกข่าวข่าวประโคมประโคมออกดังมากว่า น้องตุ๊กตาอาถูกไฟช็อตถ้าใครติดตามตรงนี้จะรู้นะครับช่วงนั้นเป็นข่าวนะเป็นข่าวดังมาก นะครับสุดท้ายก็เลือกที่จะปกป้องนะครับ เมื่อตุนตุนถามว่า วันทองสงสัยใครคะ วันทองสงสัยใครคะ ทีนี้วันทองมันไม่สงสัยใครก็โยนขี้กับคนส่งพระมันมีอยู่แค่นี้ทุกท่าน นะครับ นะทำอะไรทำยังไงก็ได้ให้โยนความผิดให้คนอื่น เพื่อให้ลูกสาวคนโตพ้น นะครับหลุดนะกลัวลูกสาวคนโตโดนคดี แล้วกลัวตัวเองจะโดนคดีปล่อยปละละเลยโทษหนักนะครับพี่ครับ คดีปล่อยปละละเลยลูกที่โทษหนักนะ ผมบอกไว้เลยนะไม่ใช่ว่าเบาๆนะครับโทษหนักนะ เราเป็นพ่อเป็นแม่คนเนี่ยเราปล่อยลูกเราไปจมน้ำตุยหรือว่าไปอะไรเนี่ยกฎหมายเล่นนะครับพ่อแม่โดนนะครับบอกให้นะ ไม่ได้นะนอกจากว่าเกิดอุบัติเหตุอย่างเงี้ยโอเค นะครับ ถ้าเราเป็นพ่อเป็นแม่เราปล่อยให้ลูกเราไปดึงไม่ได้ครับกฎหมายมันมีอยู่เพราะฉะนั้น เอฟ ซี ครับมันก็กลัวความผิดนะ มีอยู่แค่นี้ทุกท่านไม่ได้มีอะไรเลย เรื่องใส่ทรงใส่ซาดเด็กลงเด็กไหลไม่มีหรอกมโนกันทำเป็นซีรีส์กันนะครับสื่อเซอไปมั่วตัวกันใหญ่ นะครับอืมทำไมไฟดับในวันที่น้องหายอ้าวคิดเอา คิดแค่นี้พอ ร้อยวันพันปีทำไมไม่ดับมาดับวันที่น้องหาย ผมเล่นเรื่องนี้ไปมันเลยไม่พอใจผมมันด่าผมใหญ่ <laughs> มันด่าผมทั้งทั้งอีทั้งอีบานทั้งอีอีวันทอง <laughs> เพราะอะไรเพราะมันตรงจุดมันไงสิเข้าใจปะ เออ นะครับแล้วอย่างหนึ่งนะครับนะตุนน่ะตุนน่ะเจ้าที่ตุนน่ะเขาตั้งธงไว้แล้วว่าคดีนี้ เป็นคดีฆาตกรรมอ้าว ตั้งธงไว้สูงแล้วก็ต้องหาแพะทีนี้หาคนฆ่าทีนี้จริงป่ะเออเพราะฉะนั้น เขาตั้งธงไว้แล้วว่าคดีนี้มีคดีฆาตกรรมก็ต้องหาคนฆ่าทีนี้ ไม่รู้ทำยังไงจะไปจะไปลงแบบว่า น้องถูกไฟช็อตมันก็เสียหน้าเพราะว่าประกาศลั่นทั้งประเทศแล้ว <laughs> ว่าฆาตกรรม ทีนี้ก็หาแพะมาใส่ดีครับทีนี้ ใครเป็นแพะล่ะ ก็นู่นอ่ะ คนส่งพระไอ้สิครับนะ <laughs> นี่แหละเรื่องนี้แหละผมบอกเลยว่าทำให้มันดิ้นมากตอนนี้ นะครับในนิทานเรื่องนี้ทำให้มันดิ้นมากนะ มันก็เลยตอนนี้ออกมาเล่นครอบครัว นะออกมาเล่นครอบครัว นะครับออกมาเล่นยายคนหนึ่ง ผู้เป็นแม่ตัวเองนะ ในฟรีครับโอเคครับนิทานเรื่องนี้ครับนะจบไว้เพียงแค่นี้ เดี๋ยวเจอกันในพีต่อไปนะพี่ครับเนาะ ใครเข้ามาคอมเมนต์ชื่อคนสามไม่รับผิดชอบนะครับรับผิดชอบเอง